สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดียินดีต้อนรับสู่ช่องโอ๊ดเยาว์ ชาแนลนะฮะ วันนี้พี่น้อง วันนี้มีข่าวดีข่าวด่วนข่าวพิเศษข่าวแบบ ดีสุดดีมากๆเลยแหละ ดีที่สุดเลย
ถือว่าเป็นข่าวดีที่สุด
ครับผม เอาจ้ะนะ
อ๋อ
<laughs> เจ้าของเขาไปเห็นเจ้าของเขาไปหูเนาะเจ้าของเขาไปเยี่ยมก่อนแม่นหมอกัน
เข้าไปแล้วค่ะ ไปเยี่ยมคนป่วยแล้วเมื่อกี้ ดีใจที่สุดเลยนั่งกินข้าวว่อมๆ
ฮะยังก็
กินข้าวได้แล้ว
<laughs> หายหยังอ๋อดี หายหยัง หายหยัง
คนป่วยหายแล้ว
<laughs>
โอ้หัวขวัญเขาที่ลาไว้ <chuckles>
เอาหายหยังสินะ ไปหายน้ำจิล่ะ พูดที่เป็นไง
ดีใจที่สุดค่ะ
อืม
ปอดข้างหนึ่งก็ถอดออกแล้วนะคะ
อืม
ท่อก็ถอดแล้ว นั่งกินข้าวเองได้แล้ว คุณหมอบอกว่าจะส่งตัว
ยัง
กลับไปรักษาตัวต่ออยู่ยโสเนาะค่ะ มันจั่งสิใกล้บ้าน
ตอนนี้ก็คือ
ได้
ผมยังเรียกท่านเข้าไปเบื้องในพี่น้องคือเจ้าเข้าไปออกมาเนี่ยน้ำตาไหลออกมาเมื่อวานนี่ หายทีหนึ่งได้นี่
เหลือแค่ถอดปอด เหลือสายปอดอีกข้างหนึ่งนะคะเพิ่นว่าน่าจะถอดมื้ออื่น แล้วก็ถอดสายปอดแล้ว ก็น่าจะได้กลับไปเพิ่นส่งตัวต่อไปอยู่ยโสเนาะค่ะ
ส่งกลับไปที่ยโสธรโรงพยาบาลยโส
เพราะว่ามันจั่งเพิ่นว่ามันจั่งใกล้บ้านเนาะค่ะ เพราะว่าอย่างอื่นคือดีหมดแล้ว เหลือแค่กระดูก เหลือแค่หม้องผ่าตัดน่ะค่ะหม้องเหล็กนั่นล่ะ
อันนั้นมันเดี๋ยวมันก็จะหายไปเรื่อยเนาะ
แม่นค่ะ
มันก็ซ่อไปเรื่อย
คุณหมอบอกว่า จะใส่เหล็กตัวนั้นไว้นะที่ใส่ยึดไว้น่ะใส่ไว้
มันเป็นกันไกลอ่ะตัวนี้ไว้
ประมาณ 2 เดือนค่ะ
ครับผม
ประมาณ2 เดือน
ก็ค่อยผ่าออก
เพื่อที่จะบ่ให้มันเคลื่อนเนาะค่ะเนาะ
เก่งครับหมอกระไดโอ้ขอบคุณหมอครับขอบคุณทีมแพทย์
ค่ะขอบคุณทีมแพทย์และพยาบาลโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะคะที่ช่วยให้น้องได้กลับมามีชีวิตปกติอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ
เก่งมากๆเลย ดีใจอยู่วะ
ดีใจแล้วเนาะ
นะ
<chuckles>
หายแฮะ
อุ๊ยอ้วนเนาะเว้าอยู่ <chuckles>
ดีใจแล้วพี่น้องตาไหลกัน
ดีใจแล้วเนาะเข้าไป เห็นน้องนั่งกินข้าวบอมๆอยู่
ว่าเข้าไปแล้ว <laughs> นั่งลุกนั่งได้บ่
เพิ่นก็คุณหมอก็ปรับเตียงขึ้นให้นั่ง
ให้เอ็นหลังแบบเป็นพิง
แม่นแม่นค่ะ กินข้าวเองกำลังฝึกกินข้าวเอง
เอาที่เขาเองเลย
แม่นค่ะ
เก่งค่ะพี่น้องเอ้ยเราเป็นคนเก่งแล้วเนาะ
ดีใจ
เราเป็นคนเก่งอยู่แล้ว
ถือว่าเป็นข่าวดีต้อนรับปีใหม่
ครับผมข่าวดีมากๆเลย
ของครอบครัวแล้วก็ของ FC เนาะค่ะเนาะ
ครับผมทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮ็ดบุญกุศลที่เฮ็ดมากอะนี่นะครับส่งผลแล้วพี่น้อง
ค่ะ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเด้อขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ซอยปกปักรักษาคุ้มครองน้องคุ้มครองนายชูวิทย์คำวาลาให้ สุขภาพแข็งแรงหายวันหายคืนเนาะค่ะเนาะแม่นค่ะ
แคล้วคลาดปลอดภัยกลับมาคือเก่าเนาะ ดีวันดีขึ้นนี่แหละพี่น้องเป็นข่าวดีที่สุดแล้วอยู่นี่ คือจะได้ออกจากห้อง ICU แล้วนี่แหละครับผมเดี๋ยวเราก็ไปอยู่ห้องพิเศษอยู่ยโสใช่ไหม
แม่นค่ะ ก็ เพิ่นก็จะแม่นค่ะส่งตัวกลับไปรักษาตัวต่อยโสเพราะว่าอย่างอื่นก็บ่น่าเป็นห่วงแล้วสายปอดก็ถอดออกแล้วเหลือแค่ข้าง
พักฟื้นใช่ไหม เลือดไม่มีแล้ว
แม่นค่ะเหลือแค่ข้างซ้ายเนาะค่ะเหลือแค่ข้างซ้ายแต่ว่ามื้อเพิ่นว่ามื้ออื่นก็น่าจะได้ถอดพอถอดสายปอดแล้วเพิ่นก็กลับไปเพิ่นจะส่งไปรักษาต่ออยู่ยโสนะคะ
ดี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 
ส่วนเรื่องไตก็ยังจะได้ฟอกอยู่เพราะว่าไตน้องก็ยังทำงานบ่ปกติปานใดก็จะกลับไปฟอกต่ออยู่ยโสเนาะค่ะ
ได้
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่สุด
หายแล้ววะแต่ ดีใจเขาไปเห็นน้องหายเลยวะ ยายตอมหายเลยวะยายตอม เสียเขาหายได้ว่าบ่มาบอกเรื่องบ่มาบอกหน้ากล้องคือหายน้ำตาเนี่ย
อ๋อดีใจเนาะ
ว่า ขอบคุณ FC ครับผมขอบคุณ FC ทุกท่าน ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับทุกๆคอมเมนต์เลยพี่น้องไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ของช่องนิลุยหรือว่าคอมเมนต์ของช่องโอ๊ดเยาทุกช่องทางของทีมงานเฮาที่ลงเกี่ยวกับของนายยุ้ยเนาะ
แม่นค่ะ
ขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจครับขอบคุณจากใจ
ค่ะขอบคุณ ทุกๆกำลังใจเหนือสิ่งอื่นใดก็คือกำลังใจแหละพี่น้อง
กำลังใจดีสุดพี่น้อง
คนป่วยกำลังใจดีคนเฝ้ากำลังใจดีคนป่วยก็หายเร็วนะคะ
มันมีพลังที่สุดก็คือนี่แหละการให้กำลังใจกันนะพี่น้อง แม้ว่าเป็นคนป่วยกับทางคนอกเสียใจอย่างทุกอย่างที่เสียใจอ่ะกำลังใจคือสิ่งสำคัญการที่คำเว้าแบบ คำเว้าปลอบโยนคำเว้า แบบชูใจนะเนาะ ชูพลังให้เฮา มันก็เป็นสิ่งที่ดีอะพี่น้องให้คนสู้เนาะ ถึงเวลาเราก็ไปนี่พี่น้องตั้งแต่มื้อแรกที่เฮาเข้าไปอยู่ห้อง ICU ตั้งแต่ไปเยี่ยมมื้อแรกที่เรามาอุบลเนาะ เราไม่เคยพูดอะไรที่ติดลบ ให้คนป่วยเลยว่าให้นายยุ้ยน่ะ ได้ยินมาแต่หน่อยเดียวเลยพี่น้อง คือเจ้าต้องหายนายยุ้ยนะ เจ้าต้องหายเท่านั้น ผู้อื่นยังหายจังซี่นะเขาบอกเนาะคนอื่นยังหายคนอื่นเป็นมากกว่านี้เจ็บจังซั่นจังซี่ ผู้อื่นยังเศร้า เฮาก็ต้องเศร้าเราเจ็บแฮงเราบอกมาแล้วว่า
ค่ะ
เราบ่ไหวหรอกเราว่าเห็นบ่ที่แรก
แม่นค่ะ
เราว่าเราบ่ไหวหรอก
มื้อแรกที่มาบอกว่าปวดแรง
บ่ไหวบัดน้อง
บ่ไหวอดบ่ได้เพิ่นว่า
เอื้อยก็ไห้บัดผัวมันก็ไห้จังซี่เขาเลยบอกว่า เข้าไปอย่าไห้ให้เราเห็นอย่าไปบอกอิหยังที่มันท้อทั้งสิ้น พูดในสิ่งที่เป็นกำลังใจให้เราฮึกเหิมให้เราสู้ บ้านที่สร้างไว้เจ้าของเฮ็ดไว้เด้บ่ไปเบิ่งบ่บ่ไปแยงบ่งัวน้องงัวนั่นซื้อมาหลายๆต้องกลับไปเบิ่งเจ้าของเฮ็ดอิหยังไว้แหน่อยู่บ้านสวนสร้างไว้แลนด์มาร์คเจ้าของบ่ทันแล้วอยู่บอกว่าหยังให้มันแบบเนาะเป็นกำลังใจให้เราสู้คือแพ้วมาพอแพ้วมาทีแรกอะเขาให้ใส่กันอยู่ดอกหมู่เขาก็ได้เนาะบัดต่อไปเขาก็บ่ให้แล้วเด้พี่น้องเขาว่าห้ามให้คุยกันแล้วว่าต้องให้เป็นกำลังใจอย่างเดียวต้องจั่งซี้อย่างเดียวเนาะเห็นบ่นี่แหละพี่น้องมันเห็นผลแล้ว เห็นผลสัมฤทธิ์แล้วครับผมเนี่ยมันคือพลังที่แบบว่า มองไม่เห็นเนาะกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะมองไม่เห็น
ค่ะ กำลังใจสำคัญที่สุดสำหรับคนป่วยเนาะพี่น้องเนาะ
ใช่ครับผมใช่ครับจั่งใดก็นี่แหละพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมที่ติดตามอยู่ก็ขอขอบคุณ ขอบคุณทุกสิ่งอย่างเลย ขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ ขอบคุณทั้งกำลังใจขอบคุณเลือดทุกหยดขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอบคุณขอบคุณอีหลีพี่น้อง
ขอบคุณจากใจครับ
ที่ ซอยดลบันดาลให้น้องยุ้ยนิลุยชาแนลนายสุวิทย์คำพลาสุขภาพแข็งแรง
หายวันหายคืน
ต่อจากนี้ไปก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของน้องและก็ครอบครัวและก็ของ
ครับผม
FC ทุกๆคนนะคะเนาะถือว่าเป็นข่าวดีต้อนรับปีใหม่ต้อนรับปี2564นี้นะคะ
คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจดีๆที่ส่งมาที่พิมพ์มาครับ ขอให้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่า
ค่ะ
ให้สิ่งดีๆกลับไปหาคนที่คอมเมนต์มาน่ะให้กำลังใจคุณยุ้ยแล้วก็ให้กำลังใจคนฝอคือพวกเราเนาะ
ค่ะ
กลับคืนไปหาพี่น้องเป็นร้อยเท่าพันเท่าพี่น้องให้พี่น้องเจอแต่สิ่งดีๆในปี64เนาะ
ค่ะ
ให้พี่น้องเจอแต่สิ่งดีทั้ง365มื้อครับผมจั่งใดก็อย่าถิ่มอย่าปากันพี่น้องฮักกันคือเก่าเด้อครับเด้อ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจ
ฝากโอ๊ดเยาฝากนิลุยชาแนลฝากบาวนาฝากทุกช่องทางเลยพี่น้อง
แล้วก็ ค่ะทีมงานแพรวพราวทุกๆคนนะคะ
ครับผมขอบคุณที่ฮักพวกเฮาเนาะแต่พวกเฮาบ่มีมื้อนี้บ่ได้ถ้าบ่มีนิลุยพี่น้อง
แม่นค่ะ
ถ้าบ่มีน้องเมียผมผู้นี้พี่น้อง
ถ้าไม่มีน้องสาวคนนี้ก็จะไม่มีโอ๊ตเยานะคะ
ฮักหลายกว่าเมียพุ่นล่ะไปฮะได้โอ้ฮักส่ำกันกับเมียพี่น้อง
รักได้รักได้
เออ <laughs> โอ้ยเมียยังไงอยู่โอเคครับผมพี่น้องจั่งใดก็คลิปนี้ก็นี่ล่ะเป็นข่าวด่วนเร่งด่วนเนาะ
แม่นพี่น้องก็
มาบอกฟ้าวมาบอกฟ้าวมาบอกฟ้าวบอกพี่น้องดีใจ
อาการโดยรวมวันนี้คือมื้อเช้ายังบ่ได้ถอดเด้พี่น้องหมอบอกว่าน่าจะได้ถอดมื้ออื่นแล้วก็พอหมอมามื้อเช้าเพิ่นบอกว่าถอดออกแต่มื้อเช้าแล้วคือเราเข้าไปเยี่ยมเมื่อกี้คือดีใจแรงพี่น้องเข้าไปเห็นคือภาพที่ประทับใจที่สุดคือนั่งทานข้าวเองได้นะพี่น้อง
ใช่ๆ น้อง เออ <laughs> เป็นไงรู้สึกเลยเห็นน้องแล้วเป็นไงที่แรกเห็นปุ๊บหายเลยบ่เป็นไง
บ่ให้เห็นเด้
<laughs> ให้พี่น้องเบิ่งได้บ่โอเคครับผมนี่แหละพี่น้องก็เราเดี๋ยวเราก็นะเดี๋ยวจะมารายงานให้ฟังอีกครั้งว่าจะกลับยโสวันไหนหรือยังไงจะย้ายห้องอะไรยังไงก็เดี๋ยวเขาจะมา
ก็น่าจะ
รายงานให้ฟังอีกทีนึง
หมอบอกว่าน่าจะเป็นมื้ออื่นถอดสายปอดแล้วก็น่าจะได้ส่งตัวกลับไปรักษาต่อที่ยโสเพราะว่ามันค่อยจะไกลบ้านเนาะค่ะเพิ่นว่าค่ะ
โอเคครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะรายงานให้ฟังเรื่อยๆเนาะคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ